แฉสนั่นโซเชียล เซียนหรั่ง โดนเอเจนซี่เบี้ยวหนึ่งล้าน เซียนหรั่ง ปรี๊ด เอเจนซี่เบี้ยวหนึ่งล้าน ทำงานแบรนด์ดังแต่ไร้ค่าตอบแทน ปมอินฟลูโดนโกง เงินสูงถึงล้าน เกิดประเด็น ร้อนระอุ ในวงการอินฟลูเอนเซอร์เมื่อ เซียนหรั่ง อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังได้ออกมาแฉข้อมูลเกี่ยวกับกรณีที่ตนเองถูกเอเจนซี่เบี้ยวค่าตัวโดยระบุว่าได้รับความเดือดร้อนจากการทำงานที่ได้รับมอบหมายแต่กลับไม่ได้รับค่าตอบแทนตามที่ตกลงกันไว้คิดเป็นมูลค่าความเสียหายกว่าหนึ่งล้านบาทซึ่งเป็นจำนวนเงินก้อนโต รายงานข่าวระบุว่าเซียนหรั่งซึ่งเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้านการใช้ชีวิตตามวิถีคนอีสานได้โพสต์ข้อความเมื่อวันที่ หก มีนาคมผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของตนเองเพื่อตีแผ่เรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยระบุว่าถูกเอเจนซี่ไม่จ่ายเงินค่าตอบแทนซึ่งค้างมาเกือบหนึ่งปีแล้ว โดยเซียนหรั่งได้รับงานจากเอเจนซี่ดังกล่าวโดยมีค่าจ้างที่ตกลงกันไว้จำนวนมหาศาลซึ่งเป็นจำนวนเงินประมาณหนึ่งล้านบาท ซึ่งเป็นงานที่เป็นแบรนด์สินค้าเจ้าดังโดยทางเอเจนซี่ได้มอบหมายให้เซียนหรั่งรวบรวมและบริหารจัดการอินฟลูเอนเซอร์ประมาณสิบทีมเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการขายให้กับแบรนด์สินค้าที่มีชื่อเสียง เซียนหรั่งและทีมงานได้ดำเนินการจัดกิจกรรมตามที่ได้รับมอบหมายจนเสร็จสิ้นแล้วโดยมีรายละเอียดของงานที่ได้รับมอบหมายเช่นการสร้างสรรค์คอนเทนต์การโปรโมทสินค้าและการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆอย่างเต็มรูปแบบแต่เมื่อถึงกำหนดเวลาจ่ายค่าตอบแทนทางเอเจนซี่กลับบิดพลิ้วไม่จ่ายค่าตอบแทนตามที่ตกลงกันไว้ซึ่งสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับเซียนหรั่งเป็นอย่างมาก หลังจากที่เซียนหรั่งทวงถามเรื่องค่าจ้างพนักงานของเอเจนซี่ที่รับผิดชอบในการติดต่อประสานงานได้ออกจากกลุ่มแชททำให้เซียนหรั่งไม่สามารถติดต่อสอบถามความคืบหน้าได้ซึ่งทำให้เกิดความกังวลใจและไม่มั่นใจว่าจะได้รับค่าตอบแทนที่พึงได้รับหรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเงินจำนวนหนึ่งล้านบาท ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่สูงและมีความสำคัญต่อการดำเนินงานของเซียนหรั่งซึ่งเป็นเงินก้อนใหญ่